สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังมาฝากอีกแล้วนะคะ เรื่องราวที่จะมาเล่าสู่ฟังในครั้งนี้ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการทำบุญนะคะทำบุญที่สามารถส่งผลได้ข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว เรื่องราวตรงนี้เป็นเรื่องราวของคนที่มีชื่อเสียงเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักร้องหรือว่าเป็นคนดังๆนะคะบนโลกใบนี้หรือว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเขาได้ทำบุญอะไรมาเขาถึงเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีคนนิยมชมชอบค่ะมีประชาชนรักใคร่ทั่วไปแบบนี้ล่ะค่ะค่ะเรื่องเล่าตรงนี้นะคะแม่หมอเองได้มาจากการฟัง เรื่องราวจากคุณเจนยานทิพย์นะคะ ในรายการรายการหนึ่งนะคะที่คุณเจนยานทิพย์เป็นเหมือนเป็นพิธีกรในรายการนั้นและจะมีการเชิญแขกรับเชิญให้เข้ามาร่วมรายการนะคะเพื่อเปิดกรรมเพื่อตรวจกรรมอย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะว่าคุณเจนยานทิพย์มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศและก็เป็นผู้ที่สามารถอมองเห็นวิบากกรรมมองเห็นอาอาจจะเป็นถึงขั้นอดีตชาติของบุคคลผู้นั้นนะคะในการเปิดดวงเปิดกรรมหรือว่าการ อ่านกรรมของคุณเจนยานทิพย์เนี่ยก็จะสามารถร่วงรู้ว่าบุคคลท่านนั้นเนี่ยที่มีชีวิตมีชะตากรรมในปัจจุบันนี้เกิดขึ้นเพราะวิบากกรรมอะไรหรืออดีตชาติเป็นมาอย่างไรถึงส่งผลกับชีวิตในปัจจุบันแบบนี้นะรายการรายการนั้นนะคะที่คุณเจนยานทิพย์จะมาตรวจกรรมดูกรรมให้ผู้คนนั้นก็จะมีการเปิดกรรมสดนะคะก็จะมีน้องผู้ชายท่านหนึ่งที่เขามาเป็นแขกรับเชิญในรายการน้องผู้ชายท่านนั้นก็กำลังจะเป็นนักร้องนักแสดงในวงการบันเทิงเลยต้องการที่จะมาขอรับการเปิดกรรมกับคุณเจนยานทิพย์ในรายการนะคะหลังจากที่คุณเจนยานทิพย์ได้ให้มีการนั่งสมาธิทำสมาธิแล้วก็ได้มีการตรวจกรรมให้น้องชายท่านนั้นแล้วก็ปรากฏว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาก็มีแววที่จะเป็นนักแสดงหรือเป็นนักร้องในวงการบันเทิงมีชื่อเสียงต่อไปได้เนื่องจากว่าผลบุญที่ทำไว้
ค่ะในนะคะ
<coughs> ขออภัยค่ะเนื่องจากว่าผลบุญที่ทำไว้ในอดีตชาตินั่นเองนะคะ ก็ปรากฏว่าคุณเจนยานทิพย์ได้มองไปเห็นอา อดีตชาติของน้องชายท่านนั้น ในอดีตชาติของน้องชายท่านนั้นได้บอกไว้ว่าในอดีตนะคะเขาเคยเป็นพ่อค้านะคะพ่อค้าเป็นชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาค้าขายในประเทศไทยเหมือนเป็นแขกแบบนี้ค่ะนะคะเหมือนเป็น ชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากโซนเปอร์เซียนะคะ แล้วก็เข้ามาทำมาค้าขายปักหลักอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะและมาค้าขายพวกเครื่องประดับจิวเวลรี่แล้วก็เสื้อผ้าแพรพันนะคะ นำของจากประเทศของเขามาขายที่ประเทศของเราและมาปักหลักอยู่ที่นี่พร้อมทั้งเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะโดยเฉพาะเขาค้าขายพวกอัญมณีเครื่องประดับแพรพันเนี่ยเขาเวลาเขาเห็นคนตกทุกข์ได้ยากหรือว่าคนที่ยากจนไม่มีของสวยของงามใส่เขาจะชอบเอาเสื้อผ้าแพรพันงามๆเครื่องประดับสวยๆเนี่ยไปให้คนยากจนใช้แบบนี้นะคะคุณเจนยานทิพย์คืออันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะจากการที่น้องผู้ชายท่านนั้นมาขอรับการเปิดกรรมสดและคุณเจนก็ได้ให้น้องได้นั่งสมาธิแล้วจึงตรวจดูว่า จะมีบุญอะไรส่งเสริมให้ได้เป็นดารานักแสดงหรือนักร้องที่น้องเขาปรารถนาไหมจึงเห็นสิ่งนี้ปรากฏขึ้นมาเรื่องราวเหล่านี้ปรากฏขึ้นมานั่นเองค่ะ และคุณเจนยานทิพย์ยังได้พูดในรายการอีกนะคะว่า หลังจากที่คุณเจนได้ตรวจกรรมของผู้คนมาหลายๆคนเนี่ย และก็ได้ดูกรรมได้ตรวจวิบากกรรมให้กับคนในวงการบันเทิงดารานักแสดงหลายๆท่านมานะคะคุณเจนบอกว่าจากประสบการณ์ที่ดูมาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะสร้างบุญมาคล้ายๆกันเลยนะคะคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือเป็นนักแสดงนักร้องที่มีชื่อเสียงเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงดังๆในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยเวลาตรวจดูกรรมหรือว่า ดูว่าเขาเคยทำอะไรมาเนี่ย อดีตชาติของผู้คนเหล่านี้เนี่ยจะเหมือนกันเลยก็คือชอบทำบุญเกี่ยวกับของสวยของงามมานะคะโดยเฉพาะใครที่ชอบเอาของงามๆของสวยๆไปช่วยคนตกทุกข์ได้ยากของที่เป็นของสวยของปราณีตของงามจริงๆเนี่ยแหละค่ะไปให้แก่ผู้แก่คนได้ใช้ค่ะได้ครอบครองได้ชื่นชมแบบนี้นะคะก็เป็นกุศลที่ส่งหนุนนำให้ได้เป็นดารานักแสดงเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะคุณเจนยังได้เสริมอีกนะคะว่าให้สังเกตดูว่ามีดารานักแสดงหลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้สวยไม่ได้หล่อหยาดเยิ้มหยดย้อยหยาดฟ้ามาดินแต่กลับดังไวมากแล้วก็มีชื่อเสียงดังยาวนานมากเปรียบเทียบกับ อีกบุคคลท่านหนึ่งหรือว่าบางคนเนี่ยที่ไม่ได้หน้าที่สวยมากเงี้ยค่ะแล้วก็หล่อมากแต่กลับได้บทพระรองแบบนี้นะคะและก็ไม่ค่อยมีผลงานโดดเด่นเท่าไหร่เท่ากับคนที่หน้าตาธรรมดาอาจจะแบบแค่น่ารักเฉยๆแค่ดูดีเฉยๆแต่กลับดังเปรี้ยงปร้างค่ะทั่วฟ้าเมืองไทยแบบนี้นะคะอยู่ที่กุศลที่หนุนนำพวกเขานั่นเองค่ะบุญที่สร้างมามันไม่เท่ากัน นะคะ บุญในอดีตชาติของคนที่ดังยาวนาน แล้วก็มีผู้คนชื่นชมในวงการ เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงจริงๆเนี่ย ก็คือเขามีบุญเกี่ยวกับให้ของปราณีตของสวยของงามแก่คนยากไร้คนที่เขาไม่มีจริงๆนะคะ เป็นของดีของงามจริงๆ ไม่ใช่ของเก่า แล้วก็แบบประมาณว่ากำลังจะโยนทิ้งลงถังขยะไม่เอาแล้วแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ของที่ให้มาด้วยความตั้งใจมีคุณค่าจริงๆ ก็คือบุญก็ส่งผลกับชีวิตข้ามภพข้ามชาติได้จริงๆค่ะ ค่ะ เรื่องเล่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้นะคะ ในช่วง ที่เรากำลัง พักผ่อนหรือว่ากักตัวเก็บตัวกันอยู่ในตอนนี้ก็ มีเรื่องอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวแม่หมอจะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ เพื่อจะเป็นการผ่อนคลายคลายเครียดได้บ้างนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ